อืม
อืมวันนี้ฉันกะจะแต่งแบบว่าเปรี้ยวเยี่ยวราดเอาให้แบบว่า
เนี่ยเพิ่งไปทำผมใหม่มาเนี่ยอืม
เฉียว เออเลิศ เฮ้ยแก
อืม ว่าไง
เนี่ยแกได้ข่าวว่าบอสเราอะไปเกาหลีมาแหละเออ
หุยฉันว่าแล้วเชียวทำไมช่วงเนี้ยบอสหน้าเด็กว่าแล้วว่าต้องไปทำ baby face แน่ๆเลยอะแล้วน่ะหน้าก็เรียวขึ้นอีกสงสัยไปฉีดโบมาเยอะแน่ๆเลยเฮ้ยคิ้วก็แบบว่าไปทำมาแน่เลยสรุปไปโมทั้งหน้าหน้าเลยแก ชัวร์เลยฉันว่าถึงว่าแอบไปเกาหลีเงียบ
ใช่ แล้วเนี่ยรู้เปล่าที่เขาบอกว่าจะมีประกาศลดเงินเดือนเงินเดือนไม่พอจ่ายเอ่ยโบนัสลดเอ่ยรายได้บริษัทลดลงเอ่ยแกเชื่อฉันปะล่ะเก็บเงินไว้ไปโมหน้าอีกรอบแล้วดีไม่ดีรอบเนี้ยหมดไปหลายล้านได้ข่าวว่าไม่ใช่โมแค่หน้านะแก ลักษณะจะไปแบบว่ายกเครื่องทั้งตัวหัวจรดเท้าแล้วนี่แกเคยเห็นป่ะคนที่แบบว่าเวลาบอสลงรถอ่ะแล้วจะมีคนอยู่ในรถอ่ะ ฉันแอบไปสืบมันแหละ
จริงเหรอแกเมามาสิฉันว่าแล้วเชียวเรื่องนี้นะฉันได้ยินมาเหมือนกันว่าสามีเขานะเฮ้ยช่วงนี้ก็เหมือนมีเด็กเหมือนกันถึงว่าดีขิงก็ราขาก็แรงอุ้ย ไม่อยากจะไปยุ่งเรื่องของเขาเลยแต่ก็อยากรู้เหมือนกันนะแกไปสืบมาสิ
เออน่ะพอได้แล้วเธอมาเมาเรื่องเจ้านายไม่ไหวไหมเนี่ยเธออะ
นิดนิดหน่อยหน่อยๆแหม
พอ พอแล้วพอพอ
เอาหน่ายุ้ยแหมคนใกล้ๆเนาะแล้วก็แบบเมาบ้างอะไรบ้างแกอย่าไปซีเรียสหนาแล้วก็แค่แบบ เนาะเก็บไว้ไม่อยู่เนาะเจเอ็นนี่ว่าปะ อืมก็จะเล่าให้ฟังคืออย่างนี้เวลาบอสอะลงรถมาจะมีใครบางคนน่ะนั่งอยู่ข้างๆเบาะหลังด้วยนะแบบอารมณ์ประมาณว่าให้ใครเห็นไม่ได้ฉันก็ไปสืบมาว่าคิดว่าส่งลูกไปโรงเรียนไม่ใช่แก ลูกในไส้ ไส้ในอะ
ว้ายรับไม่ได้เลยอะแก
เฮ้ยพอได้แล้วเธอสองคนนี่อะไรกันเนี่ยฉันเตือนแล้วนะพูดแบบเนี้ยเอาเป็นว่าฉันไม่รับรู้เรื่องพวกนี้แล้วกันนะโอ้โหไม่ไหวจริง
อืม สวยแล้วแหละแกไปไปทำงานดีกว่าเนี่ย
อืม
แกเย็นนี้ไปกินอะไรดีอะ
เออกินชาบูไหม
ดีเหมือนกันเนาะกินร้อน
เออ เฮ้ยพี่ตูน
ๆเฮ้ยพี่ตูนคะช่วยค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
วิเดี๋ยวหนูช่วยค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง อายุ้ยเธอช่วยเอาไปวางไว้ตรงนู้นหน่อยนะ เธอคิดว่าสิ่งที่เธอทำอ่ะมันถูกต้องหรือเปล่า
เรื่องอะไรเหรอคะพี่ตูน
พนักงานที่นินทาเจ้านายลับหลังอ่ะ พี่ว่าเราไม่ควรจะร่วมงานกันแล้วนะ
นินทาอะไรเหรอคะ
ใช่ค่ะนินทาอะไรคะ
ฉันบอกเธอแล้ว
นี่พี่พูดถึงขนาดนี้แล้วเธอยังไม่สำนึกอีกเหรอ
นี่พี่ตูนกำลังใส่ความพวกเราเพราะว่าจะเอาพนักงานออกหรือเปล่าคะ
จริงค่ะพวกเราไม่ได้เห็นจะเป็นนินทาเจ้านายที่ไหนเลย
จริงด้วย
แต่ฉันคิดว่าเนาะพี่ตูนคะแบบนี้มันก็ไม่แฟร์นะคะใส่ร้ายกันชัดๆอะค่ะ
อืม หน้าก็เลียวขึ้นอีกสงสัยไปฉีดโบมาเยอะแน่ๆเลย คิ้วก็แบบว่าไปทำมาแน่เลยสรุปไปโมทำหน้าหน้าเลยแก
อืม สวยแล้วแหละแกไปไปทำงานดีกว่าเนี่ย
อืม
มีอะไรจะแก้ตัวอีกไหม
เป็นไงล่ะกำตามทันไหม
กินบนเรือนขี้รดบนหลังคาสุภาษิตไทยเขาว่าไว้ เลี้ยงพวกเธอก็ไม่ต่างจากเลี้ยงอสรพิษหรอก แอนนี่ว่าว่าพี่ขอไล่เธอออก ส่วนยุ้ยเธอทำดีอยู่แล้วจงทำดีต่อไปนะพี่ขอชื่นชม
ค่ะ